แปด อาหารที่สามารถช่วยเพิ่มความเปล่งเป็นประกายให้ผิวของเราได้ ได้มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการกล่าวถึงงานวิจัยล่าสุดที่ค้นพบว่าอาหารจากธรรมชาติที่ไม่ผ่านกระบวนการปรุงแต่งจะประกอบด้วยเส้นใยอาหาร ไขมัน โอเมก้าสาม และผักใบเขียว ซึ่งล้วนเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีไฟเบอร์ ช่วยในการขับถ่ายและดักจับฮอร์โมนส่วนเกิน ที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพผิว ผู้เชี่ยวชาญจึงได้เปิดเผยอาหารที่สามารถช่วยให้ผิวของสาวๆดูเปล่งประกายขึ้น มีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ถั่ว เช่นอัลมอนด์ซึ่งอุดมไปด้วยซิลิเนียมและสังกะสี ส่วนวอลนัทอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าสามและหก ช่วยฟอกเลือดและบำรุงผิวพรรณ ซึ่งทั้งสองอย่างมีสรรพคุณช่วยให้ผิวพรรณดูสดใสขึ้น สอง อะโวคาโด อะโวคาโดอุดมไปด้วยวิตามิน อี ซึ่งเกี่ยวข้องกับสุขภาพผิว เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยปกป้องเซลล์ผิวของเราไม่ให้เกิดความเสียหาย สาม ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ มีแอนโทไซยานินที่อยู่ในกลุ่มของสารประกอบจากพืชเรียกว่าฟลาโวนอยด์ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีความสำคัญอย่างมากในการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวหนัง สี่ ดาร์กช็อกโกแลต ดาร์กช็อกโกแลตอุดมไปด้วยฟลาโวนอยด์ให้สารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันความเสียหายของผิว ห้า แก้วมังกร แก้วมังกรเป็นแหล่งสารอาหารมากมาย ได้แก่ วิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน อี และแมกนีเซียม ซึ่งล้วนจำเป็นสำหรับเอนไซม์ สามร้อย ชนิดในร่างกาย เพราะเป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายเกิดการสร้างเซลล์ใหม่ ระดับแมกนีเซียมที่ดีจะช่วยปรับปรุงกระบวนการสร้างเซลล์ทั้งหมด รวมถึงช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนคอร์ติซอลที่ตอบสนองต่อความเครียด จึงมีส่วนช่วยชะลออายุของผิว หก เมล็ดแฟลก เมล็ดแฟลกมีเส้นใยอาหาร โปรตีน และแร่ธาตุสูง ช่วยบำรุงผิวหนัง ไม่ไม่ทำให้ผิวของเราดูแห้งเหี่ยวก่อนวัยอันควร เจ็ด มะละกอ มะละกอเป็นผลไม้ที่ช่วยในการย่อยอาหาร และเป็นแหล่งวิตามิน เอ ช่วยรักษาความชุ่มชื้นของผิวหนัง ทั้งชั้นหนังแท้และหนังกำพร้า นอกจากนี้ยังมีบทบาทในการปกป้องผิวจากการทำลายของแสงแดด แปด น้ำมะนาว เซลล์ทุกเซลล์ต้องการน้ำในการทำงาน การขาดน้ำจึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผิวดูหมองคล้ำ เราควรจิบน้ำมะนาวคั้นสดๆ เพราะจะช่วยเพิ่มวิตามินซีให้แก่ผิว และช่วยชะล้างระบบย่อยอาหารให้มีการขับถ่ายที่ดี ผิวพรรณก็จะดีตามมาด้วย เราจะเห็นได้ว่านอกจากอาหารจะเป็นปัจจัยที่ทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงแล้ว ยังมีอาหารบางชนิดที่สามารถช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งจากภายในสู่ภายนอกได้ดีอีกด้วย ลองหามาทานกันนะคะ